สวัสดีครับมื้อนี้สิมาอ่อมกบครับพี่น้อง อ่อมกบใส่บวบเนาะครับ นี่ครับกับใส่ยอดมะระครับ ยอดมะระก็คือนี่แหละครับยอด ผักใส่บ้านเฮานี่แหละครับ มันสิออกขมๆแน่จักหน่อยนะครับแต่ว่าบ่ขมหลายครับขมแซ่บๆครับนี่ครับยอดมะระ ยอดมะระก็งามขนาดครับ เฮาก็เด็ดเอาแต่ยอดมันนะครับยอดกับใบมันครับ ใส่บวบจากสองหน่วยนะครับ นี่ครับบวบก็หั่นเป็นชิ้นๆครับ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ กันมันคาวนะครับ เอากบเราลงไปครับกบสับเรียบร้อยแล้วครับ ตำพริกนะครับใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับ ปรุงรสนะครับ น้ำปลาปลาร้า ผงนัว เติมน้ำจักหน่อยครับ แล้วก็เฮากบพอกบสุกแล้วเฮาก็ เอาบวบลงไปครับ นี่ครับ เอาบวบลงไปก่อนครับ ให้บวบเปื่อยก่อนจักหน่อย แล้วก็เฮาก็สิมาใส่ยอดมะระลงไปเลยครับ นี่ครับให้มันขมๆจักหน่อยครับเขาเอิ้นอิหยังก็ขมอำลำครับ นี่ครับ ยังมีผักอีกครับมีสิมีผักกระแยงต้นหอมนะครับ ผักอีตูครับใส่ลงไปอีกครับ เพิ่มความหอมเข้าไปครับ นี่ผักเต็มหม้อเลยครับ ใส่ผักหลายๆมันค่อยแซ่บนะครับเนาะอ่าปิดฝาไปจักหน่อยครับ โอ้เปิดขึ้นมาน้ำก็ส่งหลายครับ <laughs> ที่แรกน้ำก็บ่มีดอกมันออกมาจากบวบผู้ใดบุ นี่ครับหอมๆเลยครับ หอมผักกระแยงครับ ทีเด็ดนะครับใส่ข้าวคั่วนะครับบางคนเขาเจ้าก็ใส่ข้าวเบียร์ หรือว่าข้าวคั่วก็ได้ครับเขาก็ใส่ข้าวคั่วไปเลยครับมันสิหอมนะครับ ข้าวเบียร์เขาก็บางที่เขาก็เขา นะครับใส่ข้าวเบียร์ไปก็ได้ครับใส่ข้าวคั่วก็ได้ครับ นี่ครับหอมกว่าเก่าครับบัด ใส่ให้น้ำมันข้นเนาะครับ มันจะมีความหอม นี่ครับนี่สุกแล้วครับบัดนี้ เรียบร้อยครับมาเด้อมากินนำกันครับ